ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนเปิดเซิร์ฟในระบบ Velocity นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ เข้ามาที่ Discord ของผมนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะใส่ไว้ในช่องนี้ครับ Minecraft นะ แล้วก็ ไปโหลดในส่วนของ ตัวนี้มานะครับ Velocity นี่นะ ผมเลย โอเค แล้วเราก็ ไปที่นี่นะครับ เป็น Minecraft Server File นะ แล้วก็ เลือกเอานะครับ อยากได้เวอร์ชันไหนนะ ผมเอา 21.8 นะครับ โอเค เราได้มาแล้วนะครับ แล้วก็ ไปที่โฟลเดอร์นะครับ ส่วนผมเป็นโฟลเดอร์นี้นะ เดี๋ยวเราก็ สร้างเป็นข้างในอีกทีนึงนะครับ โฟลเดอร์แรกเราจะสร้างเป็น Velocity นะครับ ก็เป็น เซิร์ฟเวอร์ 1นะครับ แล้วก็เป็น เซิร์ฟเวอร์ 2นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็เอาไฟล์ Velocity นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็อันนี้ครับ เดี๋ยวก๊อปมานะ สำหรับเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเคครับ ส่วนต่อไปนะครับ เราก็เข้ามาที่ Velocity นะครับ เราก็ทำการไปที่โค้ดรันนะครับ เราก๊อปมาเลยนะครับ โอเค ก๊อปมาแล้วครับ เราเปิด คลิกขวานะครับ กด new แล้วก็ text นะครับ เขียนว่า start ก็ได้ครับ หรือใครจะเขียนว่า run server ก็ได้นะครับ เราเข้าไปครับ วางนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Velocity นะครับ ผมแนะนำให้ใช้แรมไม่เกิน 0.5 กิกนะครับ ก็ประมาณ 300 ก็ดีนะ แล้วก็เราเปลี่ยนชื่อตรงนี้ครับ ใส่ชื่อที่จะตั้งนะครับ Velocity นะครับ โอเค ส่วนแรมนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งนะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ เรา ทำการก๊อป ไฟล์มานะครับ ใส่ไปที่ตรงนี้เลยนะ ไฟล์ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการกดไฟล์แล้วก็ save as นะครับ ไปที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ปรับเป็น all file แล้วก็เติม dot ค้างคาวนะครับ dot bat โอเค กด save นะครับ มันก็จะเป็นไฟล์ที่เป็นไขควงอย่างนี้นะครับ เขาเรียกอะไร ไกลนะครับ ทำการก๊อปมาครับ แล้วก็ไปวางที่เซิร์ฟเวอร์1ก่อนแล้วกัน แล้วก็ edit นะครับ ขออนุญาตก๊อปมานะครับ ตรงนี้ edit แล้วก็ใส่แทนตรงนี้นะครับ dot jar เป็นอันนี้แล้วกัน แล้วก็เขียนว่า เซิร์ฟเวอร์1กด Ctrl S save เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการ create new text นะครับ ก็ hula เท่ากับ true save นะครับ แล้วก็ run ได้เลยครับ โอเค เซิร์ฟก็กำลังบูตนะครับ ก็สำหรับใครที่เปิดเซิร์ฟไม่ได้นะครับ ก็ลืมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปแก้แรมก่อนนะครับ สำหรับเซิร์ฟที่เป็นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์อย่างนี้นะครับ เราควรจะใช้แรมประมาณ 1.5 ขึ้นไปครับ ก็คือ 2,500 ก็ได้ครับ 2,500 เมกนะ โอเค โทษทีนะครับทุกคน ลืมไปเลย เดี๋ยวรันใหม่ครับ ใช้แรมประมาณ 1 กิกขึ้นไปนะครับ ส่วนผมก็ 1.5 ได้นะครับ จะได้บูตเร็วนะครับ แล้วก็ความลื่นไหล 2.5 สิพูดผิด โอเค ตอนนี้ก็กำลังโหลดอยู่นะครับ เรียบร้อย แล้วก็ stop นะครับ Press key continue ในส่วนนี้นะครับ เราไปที่เซิร์ฟเวอร์นะ เราก็หานี่ครับ online mode สำหรับ online mode ตรงนี้นะครับ ใครที่จะปรับให้เป็นเซิร์ฟ ID แท้นะครับ ก็ตั้งเป็น true ไว้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนเซิร์ฟ ID เถื่อนก็ตั้งเป็น false นะครับ FALSE แล้วก็เลื่อนมาที่ server port นะครับ ปรับเป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่เราต้องจำไว้นะครับว่า server port ถ้าเป็น 2565 นะ ผมเป็น 2566 แล้วกันนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ ส่วนต่อไปเราทำการก๊อปอันนี้มานะครับ ไฟล์ start แต่เราต้องปิด stop ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราแก้เป็นแค่ตรงนี้นะ โอ้ย มันซูมอีกนะ โอเค เซิร์ฟเวอร์2 save แล้วก็ create EULA แล้วก็ EULA เท่ากับ true save แล้วก็ start ได้เลย ก็ ผมก็ลืมพูดไปนะ สำหรับใครที่โหลดไม่ได้นะครับ ส่วนของคนที่เคยเล่นแบบพวกใน T-Launcher นะ เราก็ต้อง ไปโหลด Java นะครับ ส่วนผมก็ตอนนี้ครับ ก็รันเป็น Java 21 นะ โอเค stop ไปนะครับ ก็อย่าเปิดซ้อนกัน2เซิร์ฟนะ ตอนแรก เราก็ไปที่เซิร์ฟเวอร์เหมือนเดิม ส่วนตรงนี้ ออนไลน์ ตั้งเป็น false save แล้วก็ตรงนี้เป็น 6 7 ไปแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ 66 นะ เอา 67 ไป โอเค ส่วนต่อไปเรามาที่ Velocity นะครับ start ไปเลย โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ stop ไปได้เลย ก็ Velocity ก็จะดีกว่า เมื่อกี้ขอตรงนี้มัน stop ได้นะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็ มาที่ Velocity นะครับ ตรงนี้ครับ เพราะว่าที่เราตั้ง 2565 ไม่ได้ เพราะว่า ตรงนี้มันเป็น เซิร์ฟเวอร์พอร์ตหลักนะครับ เวลาเราเข้าเซิร์ฟปกติมันจะเข้าในนามของ 2565 นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ตรงนี้เลย สำหรับใครที่ตั้งเป็น online mode false นะครับ แล้วก็ false ไปเลย โอเค ตรงนี้ แล้วก็ มาที่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของความปลอดภัยนะครับ เราขอ เริ่มต้นเลยนะครับ แล้วก็ทำการ ปรับเป็น modern นะครับ M O D E R N modern แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เราจะมาสู่ในส่วนของตรงนี้ครับ force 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 host เราทำการตรงนี้ครับ ลบออกเลย โอเค ลบไป ส่วนของตรงนี้นะครับ เราทำการ ลบไปกัน ตรงนี้นะครับ ส่วนสำคัญเลย สำหรับใครที่จะทำหลายเซิร์ฟนะครับ แล้วก็ ทำการ add เซิร์ฟมานะครับ ส่วนของตรงนี้ผมทำแค่2เซิร์ฟก็ลบอันนี้ออกไปก่อน โอเค ตรงนี้ แล้วก็ทำการใส่ไปนะครับ เซิร์ฟเวอร์1 เซิร์ฟเวอร์1 ตรงนี้ก็เป็น เซิร์ฟเวอร์ 2 ตรงนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ 1 แล้วกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยว เอาเป็นว่ามันช่างมันครับ เดี๋ยวตรงนี้เราต้องแก้เป็น 255 นะครับ 255 66 แล้วก็เป็น 25567 เซิร์ฟเวอร์ 1 เซิร์ฟเวอร์ 2 เรียบร้อยนะครับ ก็ทำการเซฟแล้วก็เราจะมาที่ส่วนของ forwarding ก็โค้ดตรงนี้นะครับ เราถ้าสมมุติว่าเราจะเปิดเซิร์ฟ แล้วก็ เหมือนจะทำเปิดเซิร์ฟก็ได้นะครับ ก็อย่าทำตรงนี้หายแล้วกันนะ หรือว่าอย่าทำหลุดนะครับ ไม่งั้นเซิร์ฟเราอาจจะโดนยิงได้นะครับ เราทำการก๊อปมาเลยนะครับ ก๊อปมานะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่เซิร์ฟเวอร์ 1 แล้วเราก็ทำการไปที่ config นะครับ แล้วก็ paper global เลื่อนลงมานะครับ แป๊บนึงนะ จะอยู่ที่ proxy นะครับ velocity ปรับเป็น true แล้วก็ online mode ก็ false ครับ เป็น ID เถื่อนนะก็ false ID แท้ก็ true ไปครับ secret นี่นะครับ secret เราก็ใส่เลยครับ แล้วก็ save นะ ส่วนของใครที่จะตั้งนะครับ ก็ตั้งยาวกว่านี้ก็ได้นะ หรือว่าตั้งอะไรก็ได้นะ โอเค ถ้าสมมุติว่าเปิดไม่ได้ก็ลองตั้งอย่างอื่นดูนะครับจนกว่าจะได้นะ สำหรับใครที่จะตั้งแบบอย่างอื่นนะ เอาเป็น true นะครับ แล้วก็ตรงนี้ใส่ไปนะครับ เราก็ไปที่เซิร์ฟเวอร์ 2 นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ config global แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ปรับเป็น true นะ velocity ตรงนี้ false false แล้วก็ใส่มาเลยครับ save จากนั้นเราก็ทำการ เปิดเซิร์ฟไปเลยนะครับ เซิร์ฟเวอร์ 1 เซิร์ฟเวอร์ 2 ตรงนี้ครับมัน title มันก็จะขึ้นนะครับ เซิร์ฟเวอร์ 1 เซิร์ฟเวอร์ 2 แล้วก็ velocity นะครับ จะได้ไม่เป็นการวุ่นวายนะครับ โอเค เดี๋ยวเปิด Minecraft เลย ตอนนี้เราก็เปิดเซิร์ฟมา 1.21.8 นะครับ โอเค เดี๋ยวรอเปิดสักครู่นะครับ สำหรับใครที่จะเปิดเซิร์ฟนะครับ ก็ นะครับ เปิดใน ส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราก็ต้องไปหาข้อมูลนิดหน่อยนะ ไม่งั้นเซิร์ฟเวอร์เราก็อาจจะโดนยิงได้ครับ ส่วนใครที่เปิดในคอมตัวเองนะครับ ก็ localhost เข้าไปเลย นี่ครับ เดี๋ยวรอโหลด terrain สักครู่นะครับ โอเค อ๋อ นี่นะครับ เซิร์ฟก็ค่อนข้างจะลื่นเลยนะครับ ไม่มีปลั๊กอินนะครับ เดี๋ยว เราก็ทำการทับเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไปที่เซิร์ฟเวอร์2 นี่นะครับ โอเค เราก็ได้2เซิร์ฟแล้วนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะข้ามไปนะ เซิร์ฟเวอร์2จอย เซิร์ฟเวอร์1ก็ leave ไปนะครับ แล้วก็ขึ้น log ตรงนี้ โอเค ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมอาจจะมาทำคลิปแบบนี้อีก นะครับ ในการสอนเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ หรือว่าสอนในเรื่องของปลั๊กอินนะครับ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด sub ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด หรือว่าอยากจะติชมหรือคอมเมนต์ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ โอเค แล้วก็ฝากเข้า Discord ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ